สวัสดีครับผม B Ghost AK Bomb B นะครับ เราอยู่กันในเกม Type Soul กันอีกแล้ว ซึ่งนี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ พี่จะมาสอนเอาท่าสุดโกงของฝั่ง Arrancar นะ มีชื่อว่า Gran Rey Cero นะ ซึ่งเราจะทำการปล่อยลูกบอลออกไปเนี่ย แล้วก็เป็น iframe แล้วก็ลดเลือดเรานิดนึงนะแต่ถ้าเกิดเราเลือดเราหมดไปแล้วเนี่ย เลือดเราเหลือหนึ่งเนี่ย มันก็จะเราจะไม่ตายนะ เลือดเราก็จะเหลือหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะ จะยิงลูกบอล AOE วงใหญ่ แล้วก็ guard break ด้วยนะ ถ้าเกิดใครบล็อก ซึ่งถ้าจะรอดจากท่านี้ก็คือเรายิงเบี้ยวแล้วก็เข้า parry ได้ หรือไม่ก็ dash ออกจากวงทัน ซึ่งมันเป็นท่าที่แบบว่าโคตรโหดอ่ะ มีอมตะด้วยเป็น iframe ซึ่งวิธีการเอาก็คือเราจะเป็นต้องใช้ 9 โฮเกียวคุ fragment ในการได้นะ แต่ว่าพี่คาดว่าน่าจะต้องเป็นวาสโตคาด้วยนะสำหรับการได้ skill นี้มาสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นว่ายิงในเฮือกสุดท้าย หรือว่าจะเอาไว้ยิงของ airdrop ตอนจบ raid นะ ซึ่งเป็นท่าที่แบบว่า สุดโหดไปเลยนะครับ ก็นี่แหละวิธีเอา Gran Cero ใช้ 9 fragment อยู่ในตัว แล้วก็เอาอันหนึ่งมาใส่ในช่อง skill แล้วก็กดใช้ปุ๊บ เราก็จะได้ Gran Cero มาเลย มันจะอยู่ในหมวดหมู่ของ Special นะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับตอนนี้ผม B Ghost AK บอมต้องขอตัวลาไปก่อนและบ๊ายบายจุ๊บๆ